โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นผลงานของทางร้านนะครับ เป็นงานรีวิวต่างหูมุก นะครับ pinkgold นะครับ ตัวมุกเนี่ยน่าจะเป็น Mother of Pearl นะครับ หรือเรียกว่าเปลือกหอยมุกนะฮะ น่าจะเจียเป็นเม็ดมุกออกมาจากฝามุกนะครับ เพราะว่ามัน สังเกตมันเป็นรูปซาลาเปาครึ่งนะครับ จริงๆมันมีติดอยู่ที่ฝานะฮะแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็เจียให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาความวาวของมันมาใช้ แล้วก็ทำตัวเรือนขึ้นมาเป็นเกลียวเชือกแล้วก็ปะลงไป จะเป็นสีพิงค์ๆนะออกพิงค์ๆหน่อย ก็เลยทำตัวเรือนเป็น pinkgold วัตถุประสงค์คือลูกค้าต้องการแบบที่ ไม่โดดไม่เยอะจนเกินไปเรียบๆนะครับ ก็เลยทำ เลือกแบบให้ลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าก็ออกมาเป็นเกลียวเชือกอย่างนี้ฮะ เล็กๆทำให้ดูมุกดูเด่นกว่าตัวเรือนนะฮะ ตัวเรือนก็เป็น pinkgold นะครับ แต่ลูกค้า request ให้เป็น pinkgold ก็เลยทำออกมาเป็น pinkgold นะครับ คู่นี้นะฮะ ถ้าไม่รวมมุกนะครับ อยู่ใช้ทองใช้ pinkgold ประมาณ 5.5 กรัมนะครับ โอเค ก็ ไม่หนักจนเกินไปนะครับ เพราะว่าที่มัน5กรัมคือมันหนัก เพราะว่าตัวมุกมันหนักนะฮะ หมายถึงเขาขว้างมันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็จะดูชัดนะฮะใส่เห็นมุกชัดมากกว่าตัวเรือนก็วัตถุประสงค์ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว โอเคครับ ส่วนใครอยากรู้เรื่อง Mother of Pearl ในลูกค้า ท่านก็พิมพ์คำว่า Mother ที่แปลว่าแม่นะครับ of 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 Pearl ที่แปลว่ามุกนะครับ แล้วบน Google มันจะออกมาเลยความหมายของมันหน้าตาของมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็เช็คได้นะครับความหมาย ส่วนท่านใดที่ชอบอยากดูงานเพิ่มเติมชอบดู คำอธิบายหรือก็ภาพมุมมองต่างๆของงานพระงาน Jewelry นะครับ ก็โปรดสามารถกดติดตามได้นะครับใน YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของทางร้านนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปงานต่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นทั้งงานพระหรืองานต่างหูงานแหวนนะครับ ในมุมมองต่างๆ ดูเอาไว้ดูเพลินๆนะฮะ หรือท่านใดมีความข้องใจจะถามเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ว่าอันนั้นยังไง อันนี้ยังไง น้ำหนักเท่าไหร่ ราคายังไง มันคืออะไรอะไรเงี้ยสอบถามได้นะครับ ทั้งทุกช่องทางนะครับ Facebook หรือ YouTube IG นะครับ ถามได้ตลอดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Motion Elements.